สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคล ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ รายละเอียดที่ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องเดิมวัดนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชม องค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมององค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีชมพูนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ในวันนี้ก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ลอยองค์ออกพิธีเสาห้าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดของวัดห้วยมงคลนะครับ ก็เป็นพระเนื้อว่านนะครับ สำหรับพิมพ์ลอยองค์นะครับ สังเกตที่บริเวณข้างก็จะมองเห็นรอยประกบของแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีร่องรอยในการตกแต่งนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของมวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สำหรับเนื้อว่านก็จะมองเห็นลักษณะของการหดตัวของเนื้อว่านนะครับ สำหรับพิมพ์ลอยองค์แต่ละองค์ก็จะมีความคมชัด แตกต่างกันไปนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ลอยองค์นะครับ ก็จะมี การฝังพลอยเสกนะครับ ไว้ที่บริเวณ ชายผ้าสบายทิพย์นะครับ ขนาดแล้วก็สีของพลอยเสกก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กสีก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับสำหรับ พลอยเสกนะครับ ที่บริเวณ ฐานด้านหลังของ พิมพ์นะครับ ก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ อาจจะมองดูแล้วไม่ชัดนะครับ สำหรับเนื้อว่านเวลาที่ เนื้อว่านนะครับ เก็บไว้นานๆนะครับ ลักษณะของเนื้อว่านแห้งก็จะมีการหดตัวนะครับ ก็จะทำให้ มองเห็นลักษณะของ ตัวหนังสือไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดของ พิมพ์ลอยองค์นะครับ ที่ใต้ฐานของ พิมพ์ลอยองค์นะครับก็จะมีลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่ใต้ฐานของ พิมพ์ลอยองค์นะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านจัดจ้านชัดเจนนะครับ ลักษณะการหดตัวของ เนื้อว่านนะครับ ก็เป็น เสน่ห์สำหรับพระเนื้อว่านนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดพิมพ์ลอยองค์นะครับ ก็มี การฝังพลอยเสกนะครับจำนวนในการจัดสร้างก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ลอยองค์ พิธีเสาห้าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของ วัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ